ซากุระเตรียมเปิดตัวรายการใหม่ ดึงแบมแบมเป็นแขกรับเชิญคนแรก ซากุระเตรียมเปิดตัวรายการวาไรตี้ใหม่ทาง YouTube พร้อมเปิดตัวแขกรับเชิญสุดพิเศษคนแรกของรายการแบมแบม GOT7 เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน มีแฟนๆชาวเกาหลีและต่างชาติหลายคน เห็นซากุระและแบมแบม GOT7 แจกขนมปังปลาร่วมกันในกังนัม มีรายงานว่าทั้งสองกำลังถ่ายทำตอนแรกของรายการวาไรตี้โชว์ทาง YouTube ของซากุระที่มีชื่อว่าซากุระไม่กลัวอะไรเลย ซึ่งแบมแบมได้รับเลือกให้เป็นแขกรับเชิญคนแรก ทางรายการวาไรตี้ทาง YouTube ของเธอ เป็นเรื่องเกี่ยวกับซากุระที่พร้อมรับทุกความท้าทาย โดยไม่กลัวหรือลังเลใด ๆ รายการนี้จะเริ่มออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 24 พฤศจิกายน การปรากฏตัวของสองไอดอลต่างชาติสุดฮอตของวงการเคป๊อปซึ่งทำเอาโซเชียลแบบแตก หลายคนชื่นชมเคมีความน่ารักสดใสระหว่างทั้งคู่ และคาดหวังว่าแบมแบมและซากุระจะมีโอกาสร่วมงานกันสักครั้งในอนาคต ในขณะเดียวกัน มีรายงานว่ารายการนี้จะบริจาคเงินให้กับสถานสงเคราะห์สุนัข ซึ่งบอกเลยค่ะว่าน่ารักมากๆ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ